ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ อ่าแอดเหมือนเดิมนะครับ ช่องจำนองพาม่วนนะครับ วันนี้ก็มีแนวทาง นะครับเลขไม่น่าลงทุนนะครับของเรานะครับหวยลาวพัฒนา นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ นะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับสองทุ่มครึ่งนะครับเราไปพบไปเจอกัน นะครับ นะไปดูกันว่าวันนี้นะครับ เลขจะออกตัวใดนะครับเนาะเราจะมีเลขไปตัดนะครับเนาะเลขไม่น่าลงทุนนะครับเนาะมีสิบคู่อันตรายนะครับเนาะสิบคู่อันตรายนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสิบคู่อันตรายมีตัวไหนกันบ้างนะครับเนาะ เพื่อเรานะครับเนาะจะได้ไม่ต้องไปลงทุนนะครับเนาะหรือว่าจะลงทุนก็ให้ลงทุนน้อยๆนะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะเดี๋ยวจะไปให้ดูไปให้ชมกันนะครับว่าเลข สิบคู่อันตรายมีตัวใดกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยนะครับไป ครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับวันนี้นะครับว่า เลขไม่น่าลงทุนมีตัวใดกันบ้างนะครับเนาะอ่ะคำเตือนคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง นะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับเนาะจากช่องจำนองพาม่วนนะครับไปดูกันนะครับวันนี้ เลข สิบคู่อันตรายนะครับสิบคู่ไม่น่าลงทุนก็มีเลขตัวไหนกันบ้างไปดูกัน ครับ เดี๋ยวเขียนก่อน เลข ไม่ น่า ลงทุน ลาวพัฒนา ยี่สิบ หกเจ็ดนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีตัวไหนกันบ้างนะครับเนาะอย่า ใจเย็นๆ เอาเส้นใจสักหน่อยนะครับเนาะ นะครับ มีสิบคู่นะครับเนาะ อันตรายนะครับ สิบคู่อันตรายนะครับมีตัวไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับสิบคู่อันตรายนะเนาะ สิบสี่ นะก็ จะมีตัวไหนกันบ้างนะครับเนาะ ก็จะมี เก้าเก้า สี่สี่ เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด หกสอง สองหก ศูนย์แปด แปดศูนย์ ห้าสาม สามห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับ ครับนี่ครับสิบคู่อันตรายนะครับเนาะสิบคู่อันตราย นะ นะเลขไม่น่าลงทุนเด้อนะครับ เอฟ ซี นี่คือเลขไม่น่าลงทุนนะครับ นะไม่ใช่เลขที่ลงทุนนะครับเนาะ เลขไม่น่าลงทุนนะครับ เอฟ ซี นะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเนาะ เลขตัวนี้ อ่าเอาไว้ลดต้นทุนนะครับไม่ให้ เอฟ ซี ลงทุนนะครับเนาะนะมาให้ เอฟ ซี ลงทุน นะครับ เดี๋ยวหาว่าไม่ทัดขีดก่อน นะครับเลขไม่น่าลงทุนนะครับเนาะ นี่นะครับ เลขไม่น่าลงทุนนะครับเนาะสิบคู่อันตรายนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน นะก็ เอาไว้ลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนนะครับเนาะ นะในสิบคู่นี้เราก็ไม่ต้องไปซื้อนะครับเนาะ นะจากช่องจำนองพาม่วนเด้อนะครับฝากไปด้วย ครับจำนอง พาม่วนนะครับ ศูนย์หกสอง ห้าสามเก้า เจ็ดหกหกเก้านะครับเนาะนี่คือเบอร์โทร นะครับ สำหรับ สำหรับอ่า เซียนนะครับเนาะที่ต้องที่มีแนวทางนะครับเนาะที่อยาก จะเป็นสะพานบุญนะครับเนาะเป็นสะพานบุญให้กับทาง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะ ก็ติดต่อนะครับได้เลยนะครับเนาะช่องจำนองพาม่วนนะครับเนาะ ช่องจำนองพาม่วนนะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับเนาะ นะครับ ก็จะมานำเสนอนะครับวันนี้วันศุกร์เด้อนะครับ ศุกร์นะครับ ก็จะได้มานำเสนอให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับได้ เอาไปตัดซื้อนะครับวันนี้ก็เป็นเลขเพื่อนบ้านนะครับนอกเลขเพื่อนบ้านคือหวย ลาวพัฒนานะครับสองทุ่มครึ่งวันนี้นะครับเนาะล่ะเราก็ เอาไปตัดเลยได้เลยนะครับเนาะถ้าตรงกับตัวนี้เราก็ไม่ต้องซื้อนะครับเนาะถ้าซื้อก็ซื้อน้อยๆนะครับเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาลงให้ อ่าฮานอยนะครับนะฮานอยมัดรวมนะครับเนาะฮานอยมัดรวมนะครับ อ่าถ้าทันก็จะมีหวยลาวคนบ้านนอกนะครับคนหนุ่มคนลำปาวนะครับเซียนลำปาวนะครับเซียนอุดรเนาะ ยังไม่ทันได้ลงนะครับเนาะลงแต่เซียนเซียนรุ่นนะครับเซียนรุ่นลงไปให้แล้วนะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็ไปติดตามนะครับเนาะถ้าชอบก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเนาะเพื่อ ไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะครับต่อต่อไปนะครับเนาะ นะครับเลขไม่น่าลงทุนเด้อนะครับอ่านดีๆนะครับอ่านดีๆ นะครับลาวพัฒนายี่สิบเดือนเก้า หกเจ็ดนะครับสิบคู่อันตรายนะครับเนาะมีเก้า เก้า สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก สอง สอง หก ศูนย์ แปด แปด ศูนย์แล้วก็ห้า สาม สาม ห้านะครับเนาะ นะครับสิบคู่นี้นะครับนะเอาไปลดต้นทุนนะครับเนาะสำหรับลาวพัฒนาเด้อนะครับเนาะ นะครับของลาวพัฒนา เย็นนี้นะครับเนาะสองทุ่มครึ่งนะครับสองทุ่มครึ่งไป ลุ้นกันว่าจะมีไหมในตัวนี้นะครับเนาะนะครับตัวนี้คือเลขมาให้ซื้อเด้อพี่น้อง นะครับเดี๋ยวเลขซื้อเดี๋ยวจะไปลงให้นะครับเนาะใจเย็นๆนะครับเนาะมื้อนี้นะครับออกสองทุ่มครึ่งคุณหลักนะครับเนาะ อ่าก็มีของเซียนรุ่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลงของเซียนบ้านนอก อ่าเซียนลำปาวแล้วก็ เซียนอุดรนะครับ นะครับอีกสามเซียนนะครับเดี๋ยวจะลงให้นะครับวันนี้นะครับเนาะ นะรับรองว่าทันแน่นอนนะครับเนาะคิดว่าต้องทันแน่นอนนะครับ นะครับก็ฝากไว้กดแชร์กดติดตามกดไลค์นะครับไว้กับช่องจำนองพม่วนนะครับวันนี้ก็ ก็ฝากไปแค่นี้นะครับเนาะเอาไปลุ้นกันนะครับเนาะเย็นนี้จะ มีตัวไหนออกมาบ้างนะครับเนาะสำหรับลาวพัฒนานะครับเลขเพื่อนบ้านวันนี้นะครับสองทุ่มครึ่งนะครับเนาะ อ่ะไปติดตามไปชมกันนะครับสองทุ่มครึ่งเราไปลุ้นกันได้เลยนะครับเนาะว่ามีไหมตัวนี้ นะครับนะสิบคู่อันตรายนี่เลขห้ามซื้อเด้อนะครับนี่ห้ามซื้อเด้อนะครับ นี่ครับอ่านมองนี้ได้ดีนะครับเนาะ นะวันนี้ก็จบไปแค่นี้ก่อนเด้อเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับเนาะ สำหรับของเซียนอุดรกับเซียนอ่าลำปาวนะครับแล้วก็ เซียนบ้านนอกนะครับเนาะอ่ะสวัสดีครับผม